วันนี้ยายเต่าจะมาทำผัดเส้นอุด้งอีกนะจ๊ะ วันนี้ก็ใส่กระเทียม ไปผัดให้หอมแล้วตามด้วยหอมใหญ่จ้ะ หอมใหญ่แล้วก็ ใส่แครอทจ้ะจะได้เพิ่มสีสัน ใส่จนกว่าผักจะสุกจ้ะแต่ไม่ต้องสุกมากจ้ะ ใส่ก้านต้นหอมลงไปผัดเลยจ้ะ ตามด้วยถั่วงอกเลยจ้ะ เดี๋ยวปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสักหน่อยเลยจ้ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ เราผัดเอาแค่ผักสนุกนะจ๊ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดหน่อยเดี๋ยวเราจะ ผัดหมูลงไปจ้ะ นี่จะหมูของเราใส่มากันแล้วใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดไปจนกว่าหมูจะสุกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็หมูเนี่ยเต่าก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ นี่จะเส้นอุด้งที่ยายเต่า เอาไปลวกก่อนจ้ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นน้ำซอสจ้ะยายเต่าผสมแล้วมันเป็น ยายเต่าใช้ซอสดำของจีนจ้ะแล้วก็ผสมกับน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลจ้ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไง จะดำที่สีไหม ใส่หมดเลยจ้ะหมดไม่หมดเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูก่อนจ้ะว่ามันจะเป็นยังไง แต่สีเขาดำสวยดีนะจ๊ะ สีดำเงา มากเลยจ้ะ อุ้ยสีสวยอ่ะ โหดำดีมากๆเลยยายเต่าจะใส่ไปครึ่งนึง สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้ยายเต่าชอบสีมากเลยจ้ะ เดี๋ยวยายเต่าจะให้ดูขวดนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไง นี่จ้ะ ของลีกุงจีนี่เป็นอย่างนี้จ้ะ เพื่อนๆเห็นไหม โอ้แต่สีสวยยังเลย เดี๋ยวขอขอยายเต่าชิมหน่อยจ้ะ อืมอร่อยเลยอ่ะ ใส่ให้หมดเลย จานแต่มันก็อร่อย เพื่อนๆดู ล้างด้วยนะ ดูดีงามมากเลยจ้ะ เอาเนาะ นี่มันอร่อยจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้ะ ใบต้นหอม โอ้เจ๊มันมันสีสวยมากเลย แล้วก็ผักที่ยายเต่าผัดเอาไว้ก่อนแล้วจ้ะ ไปดูในช่องแดงมาเห็นว่าทำน่ากินก็เลยเอามาทำตาม เดี๋ยวเพื่อนๆดีบอกเลยจ้ะโอ้ยล้น เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันสวยมากๆเลยจ้ะ มันน่ากินนะจ้ะ นี่ยังเพื่อนๆดู โอ้ยฉ่ำน่ากินมากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูว่าน่ากินมากๆเลยจ้ะสีเขาโอ้โหฉ่ำมากๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วของเราเดี๋ยวผมจะตักกินเป็นอาหารเที่ยงจ้ะ